สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีทำความสะอาด เฟืองส่ายพัดลม มา ให้ท่านได้ ดูกันนะครับ เพื่อจะได้เอาไปทำความสะอาด โดยเฉพาะใครที่ไม่มีความรู้นะครับ ไม่เคยถอด แล้วก็แนะนำวิดีโอนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนนะครับว่าภาพ กับเสียงอาจจะไม่สอดคล้องกัน เพราะว่ามันเป็นการ พากย์ตามภายหลังนะครับ ก็เน้นให้ดูที่วิดีโอเป็นหลักนะครับ ก็ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ พัดลมส่วนใหญ่เราซื้อมาก็ใช้กันอย่างเดียว นะครับ น้อยคนที่จะ สามารถซ่อมเป็น อย่างมากก็แค่ถอด กรงกับใบมาทำความสะอาดนะครับ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่บุญแต่กรรม พังเมื่อไหร่ไม่ทิ้งก็ซื้อใหม่นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการบำรุงรักษา นะครับ ชุดเฟืองส่าย ซึ่งมักเป็นอันดับต้นๆนะครับ ที่มันจะเสียนะ เพราะว่าเราเวลาเราส่ายไปสักพักหนึ่งนะครับ เราใช้พัดลมไปสักพักหนึ่ง พอเราส่ายไปบ่อยๆเนี่ย มันก็จะเกิดอาการพัดลมไม่ส่าย อ่า เขาเรียกว่า ส่ายไปได้ครึ่งทาง แล้วก็มีเสียงแต๊ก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  แสดงว่าเฟืองเรารูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าเรา บำรุงรักษามันบ่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานได้ ก็วิดีโอนี้ก็จะมา ทำวิธีการถอด นะครับ ขั้นตอนในการถอด อย่างละเอียดนะครับ อย่างละเอียด ถ้าใครคิดว่ายังไม่ละเอียดพอนะครับ ติดขัดตรงไหนก็ทักมาถามได้นะครับ หลังจากที่เราถอดน็อต ที่มีอยู่ไม่กี่ตัวเองนะครับ มีอยู่ สามสี่ ตัวนะครับ มาชุดเฟืองส่าย ก็ จะออกมา แบบนี้เลยนะครับ แยกชิ้นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ภายในก็ยังมีเฟืองอีกนะครับ อีกสองชิ้นนะครับ ก็ต้องเปิดฝาออกมาก่อน ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวัง อย่างมากเลยนะครับ ระวังชิ้นส่วนจะหายนะครับ น็อตที่เราถอดแล้วนะครับ แยกแยกเก็บให้ดีๆนะครับ อ่าขั้นตอนสำคัญมากนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เวลาดึงแกนตัวนี้ออกมานะครับ ค่อยๆดึงอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าในชุด ของเฟืองตัวนี้นะครับ มันจะมีสปริงอยู่ภายในด้วย แล้วก็มีเม็ดลูกปืนอยู่สองเม็ดนะครับ เนี่ยครับ ผมเอามือกุมไว้กันลูกปืนกระเด็นหายนะครับ ขณะนี้ยังกระเด็นไปหนึ่งเม็ดเลยนะครับ แต่ว่ากระเด็นไปไม่ไกลนะครับ หาเจออยู่นะฮะ แล้วก็จะมีสปริงสอดอยู่ด้วยหนึ่งตัวนะครับ อ่า อย่างที่เห็นเลยนะครับ อย่างที่เห็นในรูปเลย นะฮะ ก็ถอดออกมาให้หมดนะครับ ถอดออกให้หมดเพื่อจะเอาไปทำความสะอาดนะครับ ล้างคราบดำๆออกให้หมดนะครับ อันนี้เป็นคราบฝุ่นที่เกาะกับจาระบีที่เขาทาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สังเกตว่าเฟืองเป็นสีดำเลยนะครับ ซึ่ง เริ่มแรกเลยนะครับ เฟืองตัวนี้จะเป็นสีขาวขาวมากเลยนะครับ ใช้ไปนานๆแล้วก็จะมีออกเหลืองๆบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นขี้ดินนะครับ ขี้ดินที่มัน ไปปนกับจาระบีจะเป็นก้อนเหนียวแน่นมากนะครับ ติดอยู่ในร่องนะครับ ต้องถึงขนาดต้องเอา เหล็ก แหลมๆมาแคะกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะแปรงอย่างเดียว วันนี้คงเอาออกไม่หมดนะครับ ก็ต้องใช้ หาอุปกรณ์ช่วยในการแคะ ออกนะครับ ส่วนวิธีการทำความสะอาดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ จะใช้ ผงซักฟอก หรือว่าจะใช้น้ำยาขจัดคราบอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ สามารถล้างคราบน้ำมันได้ก็ตามสะดวกนะครับ จะเป็นน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามา ทาจาระบีครับ ทาไป จุดที่ต้องทาเยอะหน่อยก็คือจุดนี้แหละครับ จุดที่ผมกำลังทำอยู่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่มีการขยับเขยื้อนบ่อยๆนะครับ เป็นจุดที่ต้อง ใช้ล็อกเฟืองนะครับ ใช้ล็อกเฟืองเพื่อให้เกิดการส่ายของพัดลมนะครับ เสร็จแล้ววิธีประกอบนะครับ ก็ใส่สปริงเข้าไปก่อน อ่า แล้วก็ตามด้วยเม็ดลูกปืนนะครับ แล้วก็บิดให้ตรงกับร่อง มันจะมีร่องร่องสำหรับให้ลูกปืนเข้าไปได้อยู่นะครับ ทีนี้เม็ดที่สองนะครับ เม็ดที่สอง ก็เอาวาง อีกฝั่งหนึ่งของสปริงนะครับ วางไว้ก่อน วางไว้ แล้วก็อีกนิ้วหนึ่งประคองด้านด้านตรงข้ามไว้ เสร็จแล้วก็ใช้สองนิ้วนะครับ บีบ บีบแล้วก็ดันเข้าไปด้วย บีบแล้วก็ดันเข้าไปด้วยนะครับพอเข้าเข้าไปในร่องแล้วนะครับมันก็จะอยู่นะครับสปริงก็จะดันลูกปืนอยู่ในร่อง แต่ว่ามันสามารถหลุดได้นะครับถ้าเราไม่หาอะไรกั้นเอานิ้วกั้นไว้นะครับถ้าเราไปโดน แล้วมันเลื่อนลงมาสปริงมันก็จะดีดเม็ดลูกปืนหายนะครับดังนั้นระมัดระวัง อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าหายแล้ว พัดลมของเราเป็นอันสายไม่ได้แน่นอนนะครับ ทีนี้อะไรก็จะหายากทีเดียวนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับคือถอดแบบไหนก็ใส่กลับไปแบบนั้นนะครับก็ย้อนรอยเดิมนะครับ เสียบลงไป เสร็จแล้วก็ทาจาระบีนะครับทาเล็กน้อยครับไม่ต้องป้ายเข้าไปเยอะนะครับทาเล็กน้อยพอแล้วก็ปิดฝาครอบ ก็ดูตามไปเรื่อยๆนะครับดูตามไปเรื่อยๆ ผมก็จะช่วยบรรยายเพื่อไม่ให้ วิดีโอดูน่าเบื่อมากเกินไปนะครับจะได้มีเสียงบ้าง ก็มีอะไรจะแนะนำ อยากให้ทำอะไรให้ดูก็แจ้งมาได้นะครับอยากให้ทำอะไรให้ดูก็แจ้งมาได้นะครับเกี่ยวกับ พัดลม นะฮะ ผมก็พอมีความรู้อยู่บ้างก็อยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆที่มีความสนใจนะครับที่จะ อยากจะลงมือทำเอง นะครับ ยุคนี้สื่อการสอนมีเยอะนะครับมีให้เลือกดูเยอะ เนี่ยเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับก็จะหมุนลื่นๆแบบนี้เลยนะครับสะอาดสะอาด ก็ ในเมื่อทาจาระบีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบเข้าที่เดิมเรียบร้อยแล้วก็พร้อมแล้วนะครับที่จะ เอาไปประกอบ กับตัวมอเตอร์พัดลม นะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปประกอบกับมอเตอร์พัดลมอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ตรวจสอบ อ ว่าเราใส่อุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเอามาประกอบกับตัวพัดลมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับถอดแบบไหนก็ใส่กลับไปแบบนั้นนะครับพยายามอย่าให้ อุปกรณ์ที่เราถอดหาย นะครับก็แยกให้ชัดเจนนะครับหากล่องมาใส่ให้เรียบร้อย นะครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ค่อนข้างจะเฉพาะตัวมากจะหาอะไรยากหน่อย นะฮะ ถ้าหายต้องไปหาแกะเอา จากพัดลมเก่าๆตามที่เขาทิ้งๆแล้วนะครับจะสั่งซื้อคงยากมาก หายากนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้วก็มาเทสว่าสาย ได้ปกติไหมนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับประกอบ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่สนใจนะฮะมีสิ่งใดติชมก็ ทักมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ